ไป พี่น้อง ไปจังไหนคะ
นี่ยัง เด็กวัยรุ่นยุค 90 ตอนไปโรงเรียนในอีกสิ
เอาไปลงไปเฮ็ดงานบัดนี้ ไปแล้วไปเฮ็ดงาน
เด็กน้อยไปโรงเรียนนะครับ ใหญ่มาไปเฮ็ดงานนะครับ
เออ เอาทีละคำหนึ่ง แซ่บบ่
คิดฮอดบ้าน
<laughs> สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้แขมีปลาซิว ปลาซิวอ้าว <laughs> บ่แม่นเนาะค่ะ ปลาซิวอ้าวเนาะ ปลาซิวตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ บ้านทางน้องแขเอิ้นปลาซิวอ้าว ตัวใหญ่ นี่ค่ะ กับผักกะแยงเนาะ ให้พี่ๆทายเนาะค่ะ น้องแขสิเฮ็ดหยังกินเนาะ ทำอะไรกินดีเนาะค่ะ นี่เนาะ นี่เนาะ ให้ทายเนาะค่ะ เธอคือ เพราะเราคู่กันเนาะค่ะ ปลาซิวกับผักกะแยงหอมๆ ไปค่ะ ไปดูเมนู เมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเนาะค่ะ เพราะว่านานๆจะได้กินเทื่อนึงเนาะค่ะ มันบ่ค่อยมีเนาะ เมนูพิเศษจากปลาซิวอ้าวและผักขะแยงหอมๆค่ะ หวังว่า มาค่ะ มาทำเมนูพิเศษ เมนูพิเศษเช้านี้เนาะ เช้านี้ โอ้ย ซอโซ่เป็นซอช้าง <laughs> แค่เองเนาะค่ะ <laughs> เอ้ย ภาษาไทยก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ มาอยู่ไทยโดนแล้วก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อน ใส่ปลาร้าปลากระดีลงไปค่ะ ใส่ปลาร้าปลากระดีลงไปเป็นโตเลยเนาะ เดี๋ยวน้องแขก็จะกรองออกเนาะค่ะ กรองเอาตัวปลาร้าออกเนาะ เอาก้างออก กรองเอาโตออกแล้วค่ะพี่ เอาก้างออกเนาะ นี่ค่ะ บางทีน้องเองก็จะไม่ใส่เสียงพูดลงไปเลยค่ะพี่ ไม่อยากพูดหรอก จริงๆแล้วก็ไม่อยากพูดนะคะ แต่ว่าเขาให้ใส่เสียงหัวลงไปนำเนาะ แต่แพลตฟอร์มสีแดงไม่เป็นนะคะ ยูทูบใส่หรือไม่ใส่เสียงพูดก็ได้เนาะ แต่เฟซบุ๊กไม่ได้นะ น้องเก่งได้รับข้อความเตือนมานะคะว่าให้ใส่เสียงพูดเสียงหัวเราะอะไรเงี้ยลงไปด้วยเนาะ แต่เสียงหัวเราะนี่เป็นแขชอบอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยจ้า นี่ค่ะ ทิ้งไปเลย เมนูนี้น้องแขจะใส่เครื่องแกงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องแกง พริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดไปเลย เครื่องแกงก็จะมีพริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้า ใส่ไปเลย ปรุงรสด้วยผงวิเศษค่ะ ปรุงไปเลยนะคะ น้องเก่งจะปรุงไปเลยเนาะ ตามด้วยวัตถุดิบของเราค่ะ เพราะว่าเราใส่วัตถุดิบไปแล้วเราจะไม่คนนะคะพี่ๆ คนบ่ได้เนาะค่ะ มันสิมุ่นเนาะ คือเกลี่ยให้ทั่วหม้อแล้วก็จะไม่คนอีกนะคะ ก็เลยต้องใส่เครื่องปรุงไปเลยเนาะ เมนูพิเศษวันนี้คือหมกหม้อปลาซิวอ้าวจ้า โอ้ย นี่ค่ะ ก็คือเกลี่ยให้ทั่วหม้อแบบนี้แล้วก็จะไม่คนอีกแล้วนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ ทำไมถึงหมกนานเพราะว่าอยากจะให้น้ำแห้งเนาะ นี่ค่ะ 30 นาทีให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปที่เนื้อปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักขะแยงกันค่ะ 30 นาทีแล้วค่อยๆมาดูกันอีกทีว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ มาเปิดดูกันค่ะ ว้าว น้ำบกแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำบกหรือว่าน้ำแห้งลงแล้วเนาะ หอมหอมค่ะพี่ๆหอมมากอู้กินได้ความอร่อยนะคะ ปิดท้ายจ้าโรยหน้าด้วยผักขะแยง โรยหน้าด้วยผักขะแยง หอมผักขะแยงห่วยห่วย ปิดฝาไว้อีกสัก1 นาทีเนาะค่ะให้ผักขะแยงยุบเนาะ เปิดผ้าอบ พบหมกปลาซิวอ้าวอู้ยหอมแซ่บคือเก่า โถ คิดว่าเมนูนี้พี่ๆน่าจะไม่ได้กินนานแล้วเนาะค่ะ บ้านน้องแขกับบ่มีเนาะค่ะปลาซิวอ่าวเนาะ หายากเลยค่ะปลาซิวตัวใหญ่แบบนี้ พร้อมเสิร์ฟจ้า ปลาซิวแซ่บๆค่ะ หอมห่วยๆหอมมาก โอ้ย แต่ตัวมันได้ยอดนะ พี่น้อง บ่าย 2แล้วนะ บ่ายค่ะพะนะ บ่ายจากไหนคะ
ยุค 90 ก่อนไปโรงเรียนอะไร
เอาไปลงไปเฮ็ดงานบัดนี้ ไปแล้วไปเฮ็ดงาน
ก่อนไปโรงเรียนนะใหญ่มากเลยงาน
เอาทีละจะข้ามหนึ่ง แซ่บบ่
อยู่บ้าน
<laughs>